สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชมภาไพสูงส่ง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา วันนี้จะมาร้องเพลงพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร เชิญรับชมได้เลยค่ะ พระอภัยมณีต้องพลัดพรากจากบ้านเมือง ไรชีวิตทุกอย่างมันตาย เมื่อโดนนางยักษ์หลอกมา แต่นางยักษ์แปลงกายเป็นสาว พระอภัยจึงหลงรักนาง และทั้งสองก็มีลูกชาย ชื่อว่าสินสมุทร ชีวิตที่แตกสลาย ก็ขึ้นใหม่อีกครั้ง ชีวิตที่เคยสิ้นหวังเริ่มจะสดใส เมื่อลูกชายไปเรือน และจับเงือกตัวนั้นมา เงือกเสือของอาสาพานี จากนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยจึงตอบตกลงวางแผนให้นางผีเสื้อจำศีลไปสามวันส่วนตนจะรอคอยนาง โดยรักผีเสื้อจึงยอมให้เขาไปจำศีลในป่า พระอภัยจึงพาลูกชายออกจากถ้ำไปด้วยกัน